สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทุกวันจันทร์ค่ะ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ เป็นที่รู้กันดีว่าขณะนี้เรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือ COVID สิบเก้า นะคะทำให้ทั้งทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ต้องเผชิญสถานการณ์ระบาดนี้พร้อมกันค่ะ COVID สิบเก้า เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจนะคะ และสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ค่ะ ผ่านละอองฝอยที่มาจากการไอ จามของผู้ติดเชื้อนะคะ ซึ่งพฤติกรรมที่เคยชินของเรานี่เองค่ะ ที่เป็นช่องทางในการนำเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายค่ะ เลิกลด สิบ พฤติกรรมเคยชินเสี่ยง COVID สิบเก้า หนึ่ง ขยี้ตาแคะจมูก สอง ถึงบ้านแล้ว ทิ้งตัวลงนอนไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที สาม หยิบจับสารพัดแต่ไม่ล้างมือ สี่ ไม่พกหน้ากากผ้าเจลล้างมือ ห้า อยู่ใกล้กันลืมห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร หก กอดหอมจับมือคนรักหรือคนในครอบครัว เจ็ด ป่วยแล้วไม่กักตัวอยู่บ้าน แปด ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เก้า กินอาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานแล้วหรืออาหารดิบ สิบ ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง ณ เวลานี้เรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะคะ เป็นการระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ พฤติกรรมที่เราต่างเคยชินที่เป็นความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนั้นเราทุกคนจำเป็นต้องร่วมมือปรับตัวลดละเลิกนะคะ พฤติกรรมเหล่านั้น เพื่อให้เกิดการควบคุมการแพร่ระบาดให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ โดยร่วมกันรับผิดชอบสังคมให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประพันธ์และทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ